เอายังไงยาย ยาย ยายยายยาย ยายโอ้โห โอ้ โห ย้อนศรเลนขวายาวครับ โอ้แม่เจ้าและนี่ หน่วยกู้ชีพรออยู่ โอ้ยอย่าหาทำนะครับคุณยาย อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นถ้าไม่ประมาทนะครับจาก
สามคนศรัทธา
อ๋อกรณีป้าขับรถย้อนศรเหรอครับคือ เรากำลังให้เจ้าหน้าที่เนี่ยครับเก็บภายในรถอยู่ครับเนื่องจากเพิ่งไปรับผู้บาดเจ็บมา
ครับ
ตอนขณะที่เรากำลัง เก็บกวาดรถอยู่เนี่ยหางตานะครับไปเห็นว่ามีรถย้อนศรมาเข้าใจว่าแกจะเข้าบ้านแกแต่ที่ไหนได้แกย้อนยาวเป็นกิโลเลยครับ
ครับ
ผ่านหน้ารถกู้ชีพไปแล้วก็มาเลี้ยวเข้าวัดตรงนี้ครับ
ครับ
ซึ่งก็รถกำลังออกจากไฟแดงมาพอดี
ครับ
หวาดเสียวมากๆเลยครับนะจุดตอนที่ แกย้อนเข้าไปเพราะว่าแกต้องรีบชิงเข้าก่อนที่รถจะออกจากไฟแดงมาครับ
ครับ เป็นที่น่าหวาดเสียวนะ
ก็อย่าทำกันนะครับกรณีย้อนศรแบบนี้อันตรายมากครับไม่ว่าจะย้อนศรตรงไหนใกล้หรือไกลขอร้องนะครับอย่าย้อนกันเลยนะครับไปยูเทิร์นสักนิดชีวิตจะปลอดภัยครับ
ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ